สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาว Duangkamon Hongthong รหัสนักศึกษา 6610510506 วันนี้จะมานำเสนอ ทำอย่างไรให้ปลอดภัยจาก scammer เชิญรับชมได้เลยค่ะ ภัยทางไซเบอร์คืออะไร ภัยทางไซเบอร์คือ การกระทำใดๆที่มุ่งเป้าโจมตีระบบคอมพิวเตอร์ เครือข่าย หรืออุปกรณ์สื่อสาร โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อขโมยข้อมูล หรือทำให้ระบบหยุดทำงาน หรือสร้างความเสียหายให้กับทรัพย์สินและชื่อเสียง ปัจจุบันภัยทางไซเบอร์ไม่ได้จำกัดอยู่แค่การเจาะระบบขององค์กรใหญ่ๆเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการหลอกลวงบุคคลทั่วไป ผ่านช่องทางออนไลน์ที่พบเห็นได้ในชีวิตประจำวันอีกด้วย ประเภทของภัยทางไซเบอร์ที่พบได้บ่อย 1. มัลแวร์ ซอฟต์แวร์อันตรายที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อทำลายหรือเข้าถึงระบบโดยไม่ได้รับอนุญาต 2. การหลอกลวง การส่งอีเมล ข้อความ หรือทำหน้าเว็บปลอม เพื่อหลอกให้เหยื่อกรอกข้อมูลส่วนตัวของตนเอง เช่น รหัสผ่านหรือเลขบัตรเครดิต 3. การโจมตีเพื่อหยุดการทำงาน การส่งข้อมูลจำนวนมหาศาลเข้าไปยังเว็บไซต์เป้าหมาย จนเซิร์ฟเวอร์รับไม่ไหวและล่มไปในที่สุด 4. วิศวะสังคม การใช้จิตวิทยาหลอกล่อให้คนเผยความลับหรือโอนเงินให้ เช่น แก๊งคอลเซ็นเตอร์นั่นเองค่ะ วิธีป้องกันเบื้องต้นมีดังนี้ ควรตั้งรหัสผ่านที่คาดเดาได้ยาก และควรเปลี่ยนรหัสผ่านเป็นประจำ การยืนยันตัวตน 2 ชั้น เพื่อเพิ่มความปลอดภัยอีก 1 ชั้น แม้รหัสผ่านนั้นจะหลุดออกไป การไม่อัปโหลดหรือคลิกลิงก์แปลกๆ โดยเฉพาะจากอีเมลหรือข้อความที่เรานั้นไม่รู้จักแหล่งที่มา การอัปเดตซอฟต์แวร์สม่ำเสมอ เพื่อปิดช่องโหว่ความปลอดภัยที่แฮกเกอร์อาจใช้โจมตีได้ ดิฉัน นางสาว Duangkamon Hongthong รหัสนักศึกษา 6610510506 ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ